สีศูนย์หนึ่งอะนิวก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะแบบว่า อันนี้เยอะไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้ตรงใต้ตาเนี่ยมันก็แบบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Newjy กลับมาเจอกับนิวอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะนิวก็มาพร้อมกับการรีวิวคุชชั่นค่ะแต่จะเป็นคุชชั่นตัวไหนนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุชชั่นนะคะที่นิวจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะของพี่น้องฉัตรนะคะเอ่อทา by น้องฉัตรนะคะวิตามินซี cushion and concealer นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ คือสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสี light beige นะคะ เขาก็จะมีคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยแถมมาให้ด้วยเนาะเขาเขียนว่าแถมฟรีคอนซีลเลอร์ปกปิดรอยสิวนะคะ แล้วเขาก็เคลมมาว่าปกปิดขั้นสุดนะคะ บำรุงผิวกระจ่างใสเนาะ เพราะมีวิตามินซีอ่ะ แล้วก็คืนความสดชื่นนะคะ ก็คือหน้าเราก็จะดูแบบ bright สดชื่นเลย สีศูนย์หนึ่งอะนิวก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะแบบว่าใช้ได้ทุกสีผิวไหมนะคะ เพราะว่าปกติศูนย์หนึ่งมันจะต้องขาวใช่ไหมนิวอะเป็นคนผิวสองสีนะ ผิวสองสีที่มี undertone เหลือง แล้วก็เป็นสองสีที่ไปทางคล้ำอะทุกคนไม่ได้สองสีที่แบบไปทางแบบขาวอะเท่าที่ดูก็คือแบบไม่เห็นนะคะว่าแบบเขาบอกว่าคุมมันได้กี่ชั่วโมงแต่บอกแค่ว่าแบบว่าปกปิดเนียนใสเป๊ะนะคะ แล้ววันนี้ก็คือหน้านิวนะคะ ก็จริงๆอะนิวแบบเป็นคนที่ใต้ตาแบบคล้ำมากอะดูดิ เนี่ยคล้ำแบบ เป็นตั้งแต่เด็กนะทุกคนไม่ได้แบบว่าบางคนสงสัยว่าแบบว่า นอนหรือเปล่านอนดึกไหมอะไรเงี้ยคือนิวเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วไงทุกคนเออคือนิวจะมีรอยเส้นเลือดอย่างเงี้ยเยอะ แต่ว่าไม่มีรอยสิวนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาแบบใต้ตาคล้ำนะตัวเนี้ยเขาจะเอาอยู่ไหมนะคอนเอ้ยคุชชั่นอะไรเนี้ยคอนซีลเลอร์มาจากไหนอ่ะ <laughs> นิวว่าเทเนื้อคุชชั่นลงแบบนี้นะคะ อันนี้เยอะไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้แค่ทาให้ดูนะเทเหมือนเราจะทาบนหน้านะอ่ะอันนี้ก็คือเนื้อเขานะคะ เนื้อเขาจะมีความแบบ creamy นิดๆอ่ะ คือ creamy แบบนุ่มเลยอ่ะ จะมีความเป็น creamy แบบสูงอ่ะ นิวว่าเนื้อเขาค่อนข้างหนาอยู่นะทุกคน มันไม่ได้บางเบาแต่มันจะเหมือนเป็น matte matte นิดๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เนื้อ liquid matte อ่ะ เออ แต่มันเป็น liquid matte ที่มี texture แบบครีมอ่ะ คอนซีลเลอร์สีเขาก็จะไม่เขาก็จะต่างมานิดนึงนะ เทเนื้อคอนซีลเลอร์ออกมา ออกมาเจ้ นิวไม่มีทาหน้าแล้ว <laughs> หมดพอดี อ่ะ อันนี้ก็คือเทออกมาแล้ว เฮ้ยทำไมคอนซีลเลอร์เขาเหมือนแบบติ่งชมพูแม้ทุกคน เออ แต่ถ้าปกปิดรอยสิวที่เขาเคลมมา มันไม่น่าออกมาเป็นติ่งชมพูไง เออ มันจะชมพูนิดนึงอะเมื่อกี้ที่ออกมา แต่พอเกลี่ยไปแล้วก็ใช้ได้อยู่นะแบบ คือมันมีความเป็นครีม แต่ว่ามันมีความแบบหนา หนากว่าคุชชั่นเมื่อกี้นิดนึงอะแต่อย่างว่าแหละคอนซีลเลอร์มันก็ต้องหนาไหมถ้าไม่หนามันจะปิดได้ไงวะ วะ เออ แต่มันออกติ่งชมพูไงทุกคนดูดิ มันเห็นชัดมากเลยนะ ฝั่งนี้รองพื้นฝั่งนี้คอนซีลเลอร์ เดี๋ยวเราไปลงที่หน้ากันเลยดีกว่า นิวจะใช้มือเราเนี่ยแหละในการที่ลงน้องคุชชั่นนะคะ เพราะว่าใดๆก็คือมือง่ายสุด เอาง่ายเหรอ เอาง่ายเหรอ นิวขอใช้มือลงแล้วกันนะคะ เผื่อแบบบางคนก็ไม่ได้มีแปรงไม่ได้มีฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราลงให้ให้ดูก่อนครึ่งหน้าแล้วกัน พอลงมาแล้วเนี่ยกลิ่นกลิ่นเขาเขาจะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆอ่ะ กลิ่นแบบ กลิ่นแบบกลิ่นนี้ค่อนข้างคุ้น อ๋อกลิ่นเหมือนไอ้นี่ไงคุชชั่น Laneige อ่ะ เออ มันจะเป็นกลิ่นแบบสดชื่นแบบนั้นแหละ เข้าไป
อันนี้ก็จะเป็นผิวที่ ยังไม่ทา ทาให้ดูครึ่งนึงก่อนนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเขามีความแบบแมทแต่มันก็หนึบๆอยู่นะ แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะ ก็คือ พอเราทาไปแล้วเนี่ย เออ ผิวมันก็จะดูแบบเนียนไปเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเนาะ เออ มันก็จะเป็นแบบ ยังเห็นรอยรูขุมขน
ใช้มือทาได้ค่ะทุกคน มันมันค่อนข้างแบบเกลี่ยง่ายมากๆเลย
โดยส่วนตัวนิวแล้วสีนี้ ดูหน้านะคะทุกคนกับคอ หน้ากับคอนะคะ ควรจะต้องเติมคอเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ
คือนิวคิดว่าผิวที่คล้ำกว่านิวไปแล้วอะไม่ไม่น่าจะได้นะคะ มันมันเป็นผิวแบบสำหรับแบบเหมาะกับคนผิวขาวแล้วก็ถึงผิวกลางอะเออใช้ได้นะคะแต่ถ้าแบบหลุดไปแบบหลุดจากสีกลางไปแล้วอะไม่น่าจะใช้ได้นะคะทุกคนเพราะว่า เขามีความติ่งแบบ ติ่งขาวเยอะอะเออ
คือ คือ คือตรงเนี้ยมัน มัน มันไม่เหนียวแหละ ตรงเนี้ย ตรง ตรงขอบขอบแก้มแก้มอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงเนี้ยเหนียวเลย อาจจะต้องเซตแป้งตรงนี้นิดนึงนะคะ แบบถ้าใครใช้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าไม่เซตแป้งตรงนี้อาจจะหลุดได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นิวจะไม่เซตแป้งให้ดูแล้วกันเนาะ เอามาต่อที่ตัวคอนซีลเลอร์แล้วกันเนาะ ตัวนี้เลย ก็จะปกปิดไปที่ใต้ ใต้ตาเนาะ ตรงเนี้ยที่มันดำๆ แล้วก็ ข้างจมูกนะคะ
พี่น้องฉัตรเขาก็เป็นช่างแต่งหน้าเนาะจริงๆนิวชอบทุกตัวของพี่น้องฉัตรเลยอะคือนิวมีแทบทั้งหมดเลยอะ ทั้งเขียนคิ้วแบบเมจิกเขียนคิ้วแบบฝุ่นเขียนคิ้วแบบแท่งเออมันคือนิวชอบ
เนื้อดีมาก อยากให้พี่น้องฉัตรแบบออกสีที่มันแบบ drop กว่านี้มานิดนึงอ่ะ คือดีเลย คือเนื้อดีมากทุกคน อ่ะ ปิดตรงนี้นิดนึง ผิวมันเนียนสวยทุกคน มัน มันเนียนไปเลยแล้ว คือหน้าดูเหมือนแบบเปียกฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ผิวไม่ได้แบบเปียกอะ่ะ ก็ตามที่เราคุยกันค่ะวันนี้จะไม่เซ็ตแป้งเนาะ ก็จะแบบอยู่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนิวขอตัวไปแต่งหน้าทำผมก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะตอนนี้นิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปม้วนผมนิดนึง แต่ยังไม่ได้ลงไปไง คือแต่งหน้าตรงนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้เลย ก็เลยคิดว่าแบบเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยลงไปม้วนผมนะคะ ก็ส่วนหน้านิววันนี้นะคะ ก็ใช้ตัวแรกเลยนะคะ นิวใช้ palette ของโจวีน่านะคะ เป็นรุ่น Coral Eye Palette นะคะ ตัวนี้นะคะ นิวก็จะใช้สี สีนี้นะคะ ทาตาสองสีนี้ค่ะ ทาตา แล้วก็สีนี้ทาแก้มนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ แล้วก็ตัวมาสคาร่านะคะ นิวก็จะใช้เป็น Artistry เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะ เขียนคิ้วนะคะ นิวใช้เป็น Brow It นะคะ ของพี่น้องฉัตรเลยนะคะ ก็จะใช้หัวฝั่งที่เป็นเมจิกที่เป็นเขียนคิ้วด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็นอายไลเนอร์ไง แต่ฝั่งนี้มันจะเป็นเมจิกที่เอาไว้เขียนคิ้วนะคะ ลิปสติกวันนี้นะคะ ก็ยกให้โจวิน่าเลยจ้า โจวิน่าตัวนี้นะคะ สี่ศูนย์สอง นะคะ นิวจะบอกว่าเขาเนื้อดีมากอะ แล้วก็ตัวอายไลเนอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นของ e d u d y เลยนะคะ สีน้ำตาลเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ หัวพู่กันเขียนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ contour เลยนะคะ แต่ contour ที่จะใช้นะคะ คือจะใช้เป็นเอ่อตัว Brow It ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ของพี่น้องฉัตรเนาะ จะใช้
เป็นแบบเนี่ยลืม contour ก็ใช้เป็นสีนี้เนาะเนี่ยสีเนี้ยสีน้ำตาลแบบลองอ่อนนิดนึงนะคะใช้ contour หน้าแล้วนิวก็ลืมไงทุกคนเนี่ยลืมเนี่ยถ้าไม่มาบอกทุกคนก็คือไม่ไม่ไม่รู้ว่าลืมตัวเองยังไม่ได้ contour ไม่เป็นคนอย่างนี้ อ่ะไปเลยจ้า เหลาดั้งก่อน
เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนิวอัปเดตผิวให้ดูระหว่างวันเป็นช่วงๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปตอนเย็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบเก้าแล้วนะคะ สตาร์ท สตาร์ท ตอนนี้เลย ตอนนี้นะคะก็ออกมาข้างนอกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูผิวกับแสงแดดก่อน คือมีความเนียนสูงนะคะทุกคนตอนนี้ คือ เนียนมากแล้วก็ยังฉ่ำวาว ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตผิวระหว่างวันกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สี่โมงสิบเจ็ดแล้ว อ่ะ เมื่อกี้นะคะ นิวก็ไปเดินที่เมกะบางนามานะคะ ไปกินข้าวแล้วก็มีการปิดแมสเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยก็ปิดเปิดปิดเปิดเนี่ยก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันติดแมสไหมนะ ก็ติดนะคะ ไม่ใช่ไม่ติดนะ แต่ติดแบบเนี้ยก็คืออาจจะแบบทาแป้งแบบทาแป้งฝุ่นเข้าไปหลังหลังจากที่ใช้คุชชั่นก็คืออาจจะติดน้อยลงกว่านี้นะคะ แล้วก็ให้ดูงานผิวนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ เออ ตั้งแต่ที่เราแบบอัดมานะคะ ก็ดูงานผิวใกล้ๆ ผิวยังสวยอยู่เลยนะ ยังแบบยังเนียนอะ เออ คือมันเนียนจริงๆนะทุกคน คือมันเนียนอะแบบ แล้วความมันก็ไม่ได้แบบเยิ้มออกมาขนาดนั้น แต่ว่าถามว่ามันไหมก็มันนะเนี่ย ให้ดูใกล้ๆมันก็มีความมันบริเวณ ทีโซนออกมานะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบมันขนาดนั้นคือคือเหมือนกับว่าพอเราอะทาคุชชั่นไปตอนแรกใช่ปะแล้วมันก็จะมีความแบบหนึบๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือเหมือนกับไม่ต่างอะไรจากจากตอนแรกอะทุกคนเออเดี๋ยวเรานะคะไปเจอกันอีกทีนึงก็ตอนเย็นเลยแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้นิวมาอัปเดตผิวให้ดูนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนเย็นแล้วก็ไปสรุปผลกันเลยค่ะ อ่ะมาค่ะตอนนี้นิวก็ถึงบ้านแล้วนะคะเรียบร้อยเมื่อกี้ก็ออกไปเดินดูของเข้าบ้านมานิดหน่อยเนาะแต่ว่า ตอนนี้เราก็จะมาสรุปกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปสรุปกันเนี่ยเรามาซับมันกันดีกว่า กระดาษซับมันนะคะนิวจะใช้เป็นของ Artistry ตัวนี้เลยนะคะก็จะเป็นแบบในรูปแบบแผ่นฟิล์มอย่างนี้เลยนะคะสีเขียวนะมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปแบบซับมันเนาะเดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆแล้วก็จะเห็นนะคะถึงความมันที่เกิดขึ้นบริเวณ T-zone นะคะแล้วก็ตรงใต้ตาเนี่ยมันก็แบบ คือมันไม่ได้หายไปนะตรงใต้ตาแต่ว่ามันมันจางลงอ่ะเออแต่ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนมันก็แบบยังสามารถปกปิดได้อยู่นะคะแต่ว่าช่วงความมันตรง T-zone เนี่ยคือ ก็มีออกมาแหละแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะเราดูผิวกันใกล้ๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะซับมันด้วยอันนี้ให้ดูนะคะ
ซับไป แบบถ้าเราใช้ชีวิตในห้องแอร์ทุกคนนิวว่าคุชชั่นตัวนี้โอเคเลยนะกับการที่แบบว่าทำให้หน้าเราแบบดูผ่องดู glow อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็แบบทำแบบติดทนทั้งวันอะนิวคิดว่านะ
และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุ่มสามสิบแปดนาทีนะคะอะ ความมันที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยปกติก็คือจะจะเต็มแผ่นแหละเออแต่นี้มันก็คือมีเท่านี้ทุกคนเพราะว่าแบบช่วงนี้มันไม่ได้มันออกมาแต่เราจะมันช่วง T-zone ไงเพราะเราเป็นผิวผสมนะคะ อ่ะความมันก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยละกันนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะเรื่องความมอบผิวสวยนะคะก็คือตัวนี้นะคะผิวสวยมากทุกคนแบบปกปิดรูขุมขนคือแบบแบบกริบเลยอะเออผ่านไปประมาณแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงแล้วมันก็ยังได้หน้าแบบเนี้ยความปกปิดนะคะตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยดีมากทุกคนคือปกปิดใต้ตาคือแบบคือมันเนียนแล้วมันก็ไม่เป็นร่องแบบซี่ๆตรงเนี้ยเออดูดิอะ ตกร่องไหม เนี่ยมันก็แบบมีมีแบบมีปกติอะทุกคนแบบมันก็ไม่ได้เยอะอะทุกคนคือคือร่องที่เห็นมันเป็นร่องแบบเยอะร่องลึกมากไงเออแต่แบบถ้าร่องแบบธรรมดาแบบตื้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเห็นปะ คุมมันนะคะถ้าถามว่าคุมมันไหมเนี่ยนิวว่าก็สามารถคุมมันได้นะคะแต่ว่าเขาทำได้ดีในเรื่องของแบบว่าทั้งคุมมันด้วยแล้วก็เออมอบผิวเนียนสวยอะ่ะเขาทำได้แบบพร้อมๆกันอะทุกคนตลอดทั้งวันที่เราทาคุชชั่นเขาอะหน้าเราก็ไม่เยิ้มแต่นิวขอวงเล็บว่าแบบสำหรับคนที่ใช้ชีวิตที่แบบอยู่ในรถหรืออยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเออคือ finish ก็คือเราแทบไม่ต้องเติมแล้วก็ไม่เยิ้มเลยนะคะอ่ะสามารถแบบกลับมาซับมันแล้วก็หน้าก็จะสวยกลับมาอย่างเงี้ยได้เลยนะคะอ่ะ outdoor กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเยิ้มนะคะทุกคนเพราะว่าเนื้อเขาเป็นค่อนข้างครีมที่แบบเป็นครีมที่หนาสีของเขานะคะมีความ drop ลงระหว่างวันนะคะว่าพอผ่านไปแบบสักครึ่งครึ่งวันหรือแบบผ่านไปประมาณสักสี่ชั่วโมงอะสีเขาก็จะ drop ลงมา หนึ่งเฉดอะหรืออาจจะแบบกลืนให้เข้ากับหน้าเราด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าคุชชั่นตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนที่เป็นผิวสีขาวขาวเหลืองจนมาถึงผิวกลางอะแต่ถ้าคล้ำกว่ากลางลงไปอะไม่น่าได้นะคะทุกคนแต่ผิวสองสียังได้อยู่นะคะทุกคน หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยนะหรือว่าจะสั่งจากเพจโดยตรงของพี่น้องฉัตรด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อแบบเป็นกล่องแบบกล่องเขาเรียกว่าอะไรนะคืออันเนี้ยมันหนึ่งซองใช่ปะแต่กล่องนึงของซองอ่ะเออมันอาจจะถูกกว่าที่เซเว่นนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกที่จะแบบว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะ หรือจะติจะชมจะแบบเสนอแนวคิดยังไงนะคะ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยนิวอ่ะก็คือแบบชอบแหละเออแต่ว่าอยากเอามาลองทำให้ให้ให้ทุกคนดูไงแบบว่าจริงๆสินค้าของพี่น้องฉัตรเขาก็คือดีดีดีแทบทุกตัวเนาะเพราะแบบเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพทุกคนเขาก็จะต้องออกแบบแบบของพวกนี้มาให้เราแบบใช้ง่าย ก็สำหรับการรีวิวของนิววันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยค่ะ ฝากกด subscribe กดติดตามให้นิวด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย